สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ผมไลฟ์สดไปประมาณ7ไลฟ์แล้วนะ คือผมก็ยังหากวางเอลแบบ5ดาวไม่เจอสักที คือเจอแล้วแหละแต่ยิงไม่ได้ครับวันนั้นพลาดไปเองด้วยความที่ว่าสะเพร่าไปหน่อย ใจร้อนไปหน่อยก็เลยอดจากนั้นก็ยังไม่เจอ5ดาวให้จริงให้ยิงเลยนะ วันนี้ผมก็เลยมาทำภารกิจให้จบนะครับ ด้วยการมาล่าเอล5ดาวนั่นเองไปลุย จะได้หรือเปล่า ปุ๊บก็เหรอ มาถึงก็เอาเลยเหรอ ไอ้นี่มันกองไหนนะ อ๋อไอ้กองที่อยู่ข้างหน้านี่เองกองนี้มัน alert บ่อย กองนี้ไม่เป็นไรครับมันไม่ใช่5ดาวกอง5ดาวมันอยู่ข้างหลังครับปล่อยมัน spook ไป หมาป่า เดี๋ยวนะเหมือนผมเห็นหมาป่าข้างหน้า เกวูฟ เมเทอร์1ดาวแป๊บๆ1ดาวแป๊บๆยังเฉยอุ้ย5ดาวก็มาว่ะ เฮ้ย เอาแบบนี้เลี้ยวหรือเปล่าเลี้ยวใส่หมาหรือเปล่า แบบนี้ต้องเลี้ยวใส่หมาแล้วแหละ โอ้ไม่เจอกวางยิงหมาดีกว่าแบบนี้ โอ้ทำไมเขาเดินไปฝั่งนู้นเดินไปเร็วจัง มันหลุดระยะผมแล้วอ่ะ มันเล็งยากอ่ะทุกคนกล้อง มันบอกยากมากเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนผมสับสนไปหมดละ หมาก็ไม่มีเขาซะด้วยดิ มองแทบไม่เห็นเลยว่ามันต่างกันยังไงกับตัวธรรมดา <laughs> คือดูไม่ออกเลยครับ แล้วน่าจะหลุดระยะไปแล้วมันไม่มีมุมยิงด้วยเข้าป่าไป สงสัยจะได้ปล่อยน้องไปนะ <laughs> ไม่รู้จะไปตามยังไงด้วยครับมัน คือมุมมันก็เริ่มพอมีแล้วแหละแต่ หายากมากว่าตัวไหนเป็นตัวไหน <laughs> ไปปล่อยมันพอไปเถอะ ไม้ดังดังก๊อก เดี๋ยวยังอยู่เอ้าไอตัวนี้มันอยู่ได้ไงอ่ะ เอ้าแล้วใครร้องไอ้กองนี้มัน alert ไปแล้วไอ้ spook ไปแล้วนี่ทำไมมาอยู่แถวนี้อีกอ่ะ อ๋อไอ้กอง5ดาวเรานี่เองที่มันร้อง2เลย นะ2ดาว เดี๋ยวเนาะ mark ไว้ก่อน mark หมายไว้ก่อนเดี๋ยวลืม mark ไว้ alert meter female meter 3ดาว adult 1ดาวเลยนะ meter 2ดาวอุ้ยเขาสวยเยอะจัง นี่3ดาว เฮ้ยอะไงนั่นไงนั่นไงนี่ เจอ เจอจริงว่ะมา ขอแก้หน่อยไอตอนไลฟ์สดมันไม่ได้ยิงสักที ตัวไหนวะ นี่หรือเปล่า กดไหมกดไปดิ ใช่เปล่า ไม่รู้กดไปก่อนลั่น <laughs> คือผมแทบคลั่งแล้วตอนเนี้ยผมยิงหมดละ ไม่รู้เลยตัวไหนเป็นตัวไหนยิงไว้ก่อน ใช่หรือเปล่า ใช่แหละเมื่อกี้ก็เล็งอยู่5ดาวมีเดียมออฟบัต เข้าเป้าครับแบบนี้ไม่น่ารอดไอ้หนุ่ม โดนแน่เลือดไหลเป็นทางแบบนี้ เส้นเลือดใหญ่ครับแน่นอน หาไม่ยากแบบนี้ easy โอ้โหไหลเป็นทางเส้นป่า เจอถ่ายรูปสักทีสิอุ้ยเขาหนี5ดาวหรือเปล่าครับเขาสวยแบบนี้ กดดูดิ โอ้โหแมวเอ้ย มัน3ดาวมาจากไหนอีกเนี่ย มันยืนซ้อนกันจนไม่รู้โอ้ไปไปไป ผมจะหามันให้เจอว่ะแล้วจะตามยังไงดีวะเนี่ย ขึ้นสแตนน้อยคอยรักเราดีกว่า เฝ้ารอตรงนี้ อาจจะกลับมาหรือเปล่าจะกลับมาไหมนะ เดี๋ยวผมจะอยู่ทั้งวันเลยวันนี้ นั่นไง เริ่มเดินกลับมาว่าไม่ใช่นี่มันหมานี่ ไอหมาเกบูฟที่ว่ามันมี5ดาวแน่ๆครับเพราะตรงนี้มันไม่มีใครแล้วครับ หมามีกองเดียวกวางก็มีกองเดียวครับแบบนี้ เราลองเดินไปดูดูไหม ไกลหน่อยแต่น่าสนนะ เพราะเรามีหมา5ดาวด้วยครับ น่าสน เราเดินอ้อมดูไหมมันต้องไปฝั่งขวานะเพราะว่าลมมันไปฝั่งขวา โอ้โหร้องแล้วงมเลย เอาไง ร้องมาแบบนี้เอาไงเดียว alert นานไปแล้วปะ มา ประสานเสียงหน่อยดิ โอ้โหหมูจะแตก มาร้องประสานเสียง มาเลยหนุ่ม ร้องมาร้องกลับมาเด้ ร้องอีกเปล่า เอาว่า น้องตอบกลับ ชอบอะเดี๋ยวเราก็เอาอีกมา จัดไปอีกบทเพลง เบิ้ลให้ด้วยเป็นไง ยัง alert อีก นี่ไม่ฟังกันเลยใช่ไหมนายไม่ฟังกันเลยใช่ไหม เราพวกเดียวกัน นี่ผมย่องอ้อมมาแล้วนะ150 เมตรแล้วว่ะ เข้าใกล้แบบนี้ต้องหมอบแล้วครับ เดี๋ยวมันสปูกนะ เปิดโดรนดูซะหน่อย อยู่ไม่ไกลนี่เองครับ โอ้แล้วอยู่ตรงร่องด้วยนะแล้วหลังหินนี่ต่างหาก โอ้โหเข้าใจเลือกยืน ทำไมมันสุดอย่างเงี้ย แล้วก็ ทิ้งขี้สดๆไว้ให้เราด้วย มันหยามขี้หน้ากันแบบนี้ มันจะเก็บไว้ทำไมครับ หยามกันแบบนี้ผมไม่เก็บแล้ว ยืนส่องดูสิก็ยังไม่เจอโอ้โหมันหามุมยากจัง คือร้องประสานเสียง โอ้โหไอเอลก็ร้องไอเอล5ดาวเราก็อยู่นี่ครับ เอาว่ะทั้งเอลทั้งหมา โอ้เลือกไม่ถูก ต้องไงเดี๋ยวเนี่ยเอาใครมาก่อนยิงก่อนนะ ยิงมันหมดเนี่ย <laughs> โอ้ยลนไปหมดแล้วผมเอาไงดีวะเนี่ยหมาก็อยู่100 เมตรเองครับ เอลก็อยู่ข้างหลังเรา ตอนนี้เรายังไง คือแล้วยังไงอ่ะผมคานจน50 เมตรแล้วอ่ะ หมาอยู่50 เมตรข้างหน้าครับ แล้วคืออะไรอ่ะ ไอ้ติดรากไม้อีกแล้วโอ้ไอ้เสามะเขือ มีไว้ทำไมเนี่ยโอ้ โคตรเซ็งเลยผิดแผนหมดแล้วเล่นอ้อมมาตั้งนานครึ่งชั่วโมงได้เนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรครับผมขึ้นสแตนส่องดูอีกที พวกนั้นเดินลงเขามาแล้วนะเอลมันยังมีวินัยครับผมมาดักรอจนถึงเวลากินน้ำเขาแล้วครับจังหวะนี้เขากำลังจะเดินลงมาน่าจะกินข้าวครับไม่ใช่กินน้ำผู้ผิดเพราะว่าที่กินข้าวก็อยู่ข้างหน้าเราเอ้ย5 ดาวเนี่ย เฮ้ย เอาไงเราไอ้นี่เขาโคตรสวยเลย มัน5 ดาวอยู่แล้วตัวเนี้ย แต่ว่าต้นไม้ขวาเรามันจะติดไหมอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็ลมเอ็นมาแล้วก็ ผมเคยยิงติดหลายครั้งแล้วเดี๋ยวผมโคตรหลอนเลย คือเนี่ยแล้วก็เอียงมา <laughs> โอ้โหแล้วมุมไม่มีครับไอ้สแตนที่ผมยืนอยู่มันก็ไม่มีมุมแล้วครับ โอ้มันตัดออกเลยไหมเนี่ย ถ้าผมกดใส่ก้านคอก็น่าจะตายอยู่นะแต่ เราจำเป็นต้องเสี่ยงขนาดนั้นเหรอครับ ผมว่าผมเดินลงไปดีกว่าไหม เดี๋ยวเรา ผมว่ามันไม่มีมุมยิงว่ะทุกคน เอาเป็นว่าผมเดินลงไปส่องข้างล่างดีกว่า ยัง1 ดาว มุมนี้เราเริ่มมีมุมแล้วครับต้นไม้เริ่มไม่บังแล้ว ไอตัว5 ดาวเรายังไม่เจอนะ นี่ยังไงยังไง นี่แหละนี่อยู่นี่ไง เอาเลยปะล่ะ ส่องดิ โอ้โหมุมไอ้ต้นไม้อีกแล้วว่ะ โอ้ทำไมผมเล็งทีไรมันต้องเป็นต้นไม้ตลอดวะ คือถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ยผมก็ยังเสี่ยงยิงเข้ากลางอกอยู่นะครับ มันยังพอมีสิทธิ์เข้ากลางอกทะลุหัวใจอยู่นะ แต่อันนี้คือเราเบี่ยงขวาไม่ได้ไงต้นไม้บัง จบละ ไม่เป็นไร ความอดทนเราต้องมีครับ เราต้องมีวินัยในการล่าสัตว์นะ ผมพยายามคานจน เฮ้ยมุมนี้เปิดแล้วว่ะ มุมเปิดก็บ้าแล้วต้นไม้อะไรอีกเยอะแยะ ไอ้นี่3ดาวมันร้องใหญ่ ผมยังหา5ดาวไม่เจอทุกคนแต่มุมมันเปิดกว่าเดิมแล้วนะ3ดาวอยู่นี่ได้ไง5ดาว ล็อกไว้ก่อนแบบนี้ ซูมดูตัวนี้หรือเปล่า เป็นนายใช่ไหม อย่ามายืนงงนะ กดไปเด ล่วง ใช่แน่ๆเฮ้ยเอาว่ะได้ยิงดีๆสักทีโอ้ยเล่นเป็นชั่วโมงถ่ายไปหนึ่งรูปเป็นที่ระลึก มันต้องใช่แน่ๆ3ดาวอีกแล้ว มันอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้แล้วไอ้5ดาวมันไปสิงอยู่ไหนวะ โอ้ยหงิดแล้วเว้ย โอ้กว่าจะได้ยิงจังๆ ขึ้น stand ก็ได้ stand นี้เราตอนนี้เป็นเวลาที่หมามากินน้ำนะครับเริ่มมืดละ อุ้ย5ดาวมาจริงว่ะ ไม่เป็นไร ผมว่าผมมีหมาปลอบใจกลับบ้านแล้ววันนี้ มุมแบบนี้ขึ้น stand ครับไม่น่ารอดครับผมบอกเลย stand นี่ของดี easy มุมเปิด สอนยังไงทำอย่างนั้นนะครับ ผมบอก hunter ไปแล้วว่าเวลาจะยิงสัตว์เนี่ยถ้ามี stand เนี่ยมันก็ดีกว่าไม่มีครับนี่ไง <laughs> case study เราแบบจังๆมาแล้วครับ ส่องอีกทีมัน5ดาวตัวเดียวเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะตัวเดียวนายไม่มีเพื่อนบังแล้วเป็นไงมุมนี้มุมเปิดครับ ซูมดิ โดนหมด เป็นไง มึนนะเด มึนงงนะเด กำลังกินน้ำแล้วก็งงนะเดกูเป็นโรคจิตแล้วเนี่ยยิงกวางก็ได้อีกทียิงหมาแทนก็ได้วะไหลเลือดไหลเป็นทางครับแบบนี้เส้นเลือดใหญ่มันชัวร์อยู่แล้วไอ้หนุ่มไปไหนน้ำมืดแล้วใช่ไหม เลือดวูบวูบ เลือดไม่มีเลี้ยงหัวใจแล้วนายงงแล้วน่าจะดับตรงนี้แล้วครับ ไม่เดินแล้ว ตรงนี้แหละ mark นั้นโดน เอาวะ ไม่ได้กวางก็ได้หมาก็ยังดีขอได้ถ่ายรูปสักหนึ่งทีเป็นที่ระลึก อุ้มมาขอร้องเถอะ5ดาวไหม5ดาว 98.66% DNA โคตรดีเกือบ max ไปเลย ลบไป8กิโลครับแท็กมา13นาที คะแนนเป็น485เรายิงเข้าไหนยิงพลาดนะเนี่ย นี่ผมยิงพลาดว่ะ แต่ว่ายังดีครับที่ว่ายังโดนเส้นเลือดใหญ่โอ้โหนี่คือยังมีเดชะบุญ เกือบแล้วแบบนี้ ยิงไม่โดนอะไรเลย โชคดีไปครับเก็บเข้าบ้านไปได้หมา1ตัวแล้ว คือเช้าวันต่อมาผมก็มาหาอีกนะแต่ว่าหาไอ้ตรงน้ำที่เดิมไม่เจอครับตอนนี้เจอเมเทอร์4ดาวแล้ว คือเหมือนเมเทอร์5ดาวมันหายอีกแล้วครับทุกคน คือมันเป็นอีกแล้วครับเนี่ยผมมาหาตรงน้ำที่2นะน้ำแรกไม่เจอครับเลยมาหาน้ำ2ปรากฏว่าเมเทอร์5ดาวหายครับวันนี้วันที่3มาทุกคนปรากฏว่าผมเจอแล้วว่ะ ผมเล่น3วันแล้วว่ะ เจอแล้วทุกคนมุมแบบนี้ด้วยคิดว่าไง อ่ะ ผมเอา100เอาบาทอะ ยังไงก็ไม่รอดอะ บอกเลยต้นไม้ก็ไม่ช่วยครับแบบนี้ ต้นไม้แบบนี้มันน่าจะบังผมไม่ได้นะ เนี่ยเขาสวยมีตัวเดียวไม่รอดไอ้หนุ่มโดน ยืนเลยใช่ไหมล่ะรอเขายืนยืนด้วยกันเดเลงแบบนี้ มุมดีๆดิดีๆดิ กดไปเด สวยล่วงไงล่ะ <laughs> โอ้ยสักทีสิแน่โคตรเก็บกดเลยเว้ย โอ้ คือเหมือนผมเป็นคนโรคจิตแล้วอะตอนนี้ยิงสัตว์ที่ไรผมก็ร้อง <laughs> ด้วยความที่เราเล่นตามมา3วันไง ถ่ายรูปไป1ทีมที่ระลึก กดเข้าไปเด้5ดาวไหม5ดาวสินะ มันก็เป็น5ดาวที่ผมใช่อยู่แล้วแหละมันจะมาย้อมแมวอะไรนักหนาจะมาตามหลอกหลอนอะไรผมอีกนะ DNA 99.95% ครับเป็นไงโคตรสุด ต้อง5ดาวอยู่แล้วทุกคน คือผมยิงจนหมดฝูงแล้วอ่ะไม่เหลือ5ดาวจะเหลืออะไรอีกอะ <laughs> ยังไงก็โดนครับ แท็กไป8นาทีน้ำหนักลดไป49กิโล คะแนนรวมเป็น477ครับก็ถือว่าสูงอยู่นะ ผมยิงเข้าที่ปอดซ้ายแต่ทำไมเขาตายเลยอ่ะ เอ้ยงงแฮะ แล้วก็ยิงระยะที่ประมาณเกือบ200นะครับ แปลกไหมปอดซ้ายทะลุปอดขวาครับแต่ก็เกือบไม่โดนนะ แต่เขาก็ล้มลงไปเลยอ่ะอันนี้แปลกครับปกติต้องยิงโดนหนักกว่านี้ถึงจะล้ม ไปเก็บเข้าคลัง จบสักทีได้สักทีอ่ะ เรามาแต่งหมากันไหม เอาเกรวูฟเข้าไปที่ stand 650 บาทครับยืนเป็นหมาเฝ้าบ้านไปเลยไอ้หนุ่ม <laughs> ส่วนกวางเนี่ยผมเอาไว้ข้างบนดีกว่า ปรับแต่งเป็นกวางตัวเดียวเอลแบบเท่ๆไปเลยแล้วก็ใส่เขาเข้าไปครับแบบ5ดาว 3,900 บาทโอ้โหค่า staff ไม่แพงจังอะ แพงก็จ่ายครับเพื่อความที่แบบว่าเราจะได้เชยชมเขาแล้วติด เดินตรงนี้ด้วยความที่เราจะได้เชยชมเขาแบบนี้ไงสุดยอดป่ะโอ้โห กวางเป็นตัว เป็นไงบ้างครับกับคลิปที่ผมตามกวางเอลแบบผมตามนี่3วัน3คืนนะครับในการเล่นต้องบอกว่าเล่นจริงๆก็ใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงได้ครับด้วยความที่ผมเจอแต่ผมไม่มีมุมยิงครับแล้วก็มุมหายากมากๆเลยพอหาเจอก็ยิงแบบโดนตัวอื่นอย่างเงี้ยคือผมยังดูเขาไม่ออกไงครับว่าเขา5ดาวกับ3ดาวเนี่ยมันต่างกันยังไงคือมันก็ดูยากนะครับปรากฏว่ายิงทีไรก็โดน3ดาวรับหน้าแทนตลอดเลย <laughs> คือมันมีไอ้หน่วยกล้าตายไงมารับหน้าแทนไงผมก็เลยโอ้คลิปนี้เป็นคลิป EP 10 ที่ผมอาจจะลงแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงอีกสักพักยาวๆเลยนะครับ เพราะตอนนี้คอนเทนต์ไม่มีเลยครับ จนกว่าจะอัปเดตใหม่ ผมอาจจะมาตัดคลิปให้ลงทีนะครับ ยังไงทุกคนถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาเสมอนะครับ สวัสดีครับ